สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Net Indy กินเที่ยวไปกับคนอินดี้ค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนไปกินส้มตำร้านดังที่ตลาดต้นไทรติดกับ BTS Bearing กันค่ะ เป็นร้านส้มตำที่มีคนต่อคิวเยอะที่สุดค่ะ มีคนต่อคิวซื้อเป็นร้อยๆคิวต่อวันเลยค่ะ ทางร้านเขาจะมีบัตรคิวให้ค่ะ นั่นก็คือร้านส้มตำแซ่บอุบล ราคาอาหารเขาเริ่มต้นตั้งแต่ 50 บาทจนถึง 200 เลยค่ะ เมนูอาหารส่วนมากก็จะเป็นส้มตำแล้วก็เป็นพวกยำ ร้านเปิดตั้งแต่ 4 โมงเย็นถึง 5 ทุ่ม
ไหนกุ้งสด ทานนี่ครับ เอาอะไรบ้าง สองอย่างครับ หอยนางรมทรงเครื่อง จ้า ทานนี่จ้า จ้า แมนว่า เจ๊บาทจ้า ฮะ อะไรหนึ่งโอเค ทานนี่นะจ๊ะ ก็คนอุบล อุบลอุบลปากเซ่ <laughs> น้องก็จะหัวหล่อเลย <laughs> ถามว่าคนอุบลทั้งไหนเนี่ยเอาเบอร์ไหนเนี่ยปากเซ่ท่านนะ
เราสั่งเกาเหลาทะเลรวม 250 บาท และตำสายบัวกุ้งสด 80 บาท แล้วก็หอยนางรมทรงเครื่อง 100 บาท อร่อยมากๆเลยค่ะ ที่ตลาดต้นไทรก็จะมีวงดนตรีให้ฟังด้วยนะคะ และที่นั่งทานอาหารเยอะมากๆเลยค่ะ เราสั่งเกาเหลาทะเลรวม 250 บาท ได้เยอะมากๆเลยค่ะ ปลาร้าเขาไม่มีกลิ่นเลยค่ะสำหรับคนที่ไม่ชอบกลิ่นปลาร้าแรงๆ แนะนำร้านนี้เลยค่ะ ลองมาทานกันดูนะคะทุกคนเราว่าอร่อยมากๆเลยค่ะ ที่ตลาดต้นไทรค่ะ ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะ